สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Animal Crossing episode ที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับ The Moof ครับ episode นี้ผมกลับมาอัปเดตเกาะให้คุณผู้ชมในวันที่ สอง มิถุนายนกันนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมาดูพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางคุณพดุงศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ส่ง fan art มาให้ทางอีเมล moof the moof at hotmail dot com นะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะดูจากงานที่ส่งมาให้แล้วค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็สวยมากๆจริงๆครับ รับรู้ได้ถึงความตั้งใจเลยนะครับว่าอุตส่าห์ทำให้ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพที่ผมเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำของตัวเองนะ กิจกรรมแรกที่เราจะทำกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับก็คือการแกะกล่อง ซึ่งวันนี้จะมีของขวัญที่แม่ส่งมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เลย ซึ่งพอลองเปิดดูนะครับมันก็จะมีชื่อไอเทมว่า Mom's Handmade Apron นะครับหรือแปลว่าผ้ากันเปื้อนที่แม่ทำให้กับเรานั่นเอง ลองใส่ดูก็จะเป็นชุดกันเปื้อนน่ารักแบบนี้นี่เอง ก็เอาเป็นว่าใส่ชุดนี้ไปก่อนครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมซื้อมาจากตู้ เอ ที เอ็ม เมื่อวานก็คือเพลงของ เค เค Slider ในเวอร์ชันร็อกครับ ชิ้นส่วนเสื้อผ้าต่อไปก็จะได้มาจาก Able Sister นะครับผมก็ซื้อมาหลายวันและก็จะทยอยเปลี่ยนให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกครับ ดี เจ Cap นี่ก็จะเป็นหมวกแล้วก็มีหูฟังครอบหูเอาไว้โคตรเท่ซึ่งมันเป็น headset นะครับก็จะต้องใส่เป็นอันเดียวไปเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือแว่นตานี้ครับผมก็จะมาใส่จับคู่กับตัว ดี เจ Cap อันเมื่อกี้เลยครับ นี่ใส่คู่กันครับโอ้โหโคตรเท่โคตรแนวคือตอนแรกผมจะใส่ผ้าปิดปากด้วยนะครับแต่ว่ามันน่าจะทับซ้อนกันแล้วก็เลยใส่ได้แค่นี้นะก็เป็นว่าช่วงแฟชั่นของเราในช่วงเริ่มต้นวิดีโอก็ประมาณนี้ครับ เอาล่ะผมขออนุญาตโชว์หน้าบ้านให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเป็น mix and match วันนี้คุณผู้ชมครับ <laughs> นี่ เสื้อผ้าก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนนะครับส่วนหมวกก็จะเป็นหมวกดีเจมีใส่แว่นเท่ๆแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบสีแดงครับแล้วก็กางเกงสีน้ำเงิน เหตุการณ์ต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูดอกไม้สีคล้ำๆเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับที่เราสงสัยกันตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับนั่นก็คือสีแดงเข้มมากๆจนเกือบจะเป็นสีดำแบบนี้นี่เองคำถามก็คือแล้วมันจะเข้ากับสวนที่ผมอุตส่าห์วางแปลนสีว่าแบบนี้ไหมเนี่ยโหดูโดดออกมาเลยครับที่สำคัญก็คือด้านบนมันจะมีดอกทิวลิปขึ้นใหม่ด้วยสองสีนะครับก็น่าจะเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนั่นเอง step ต่อไปผมก็จะเอาเพลง เค เค Slider เวอร์ชันร็อกมา register กับเครื่องเล่นเสียงของเราก่อนครับวิธีการก็คือต้องพกเอาไว้ในช่องเก็บของของเราด้วยนะครับถึงจะเอามา register ได้โอเคเอาละตอนนี้เรามีสี่เวอร์ชันของ เค เค Slider แล้วซึ่งผมขออนุญาตเปิดเวอร์ชัน Rocking เค เค ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันดูครับ ฟังไปฟังมามันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะครับเพลงดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยถึงว่าทำไม เค เค ถึงโด่งดังขนาดนี้เอาละฟังกันคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันต่อดีกว่า งานต่อไปของเราก็คือมาสำรวจของในช็อปนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีการอัปเดตคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นการอัปเดตช็อปหรือเปล่านะครับว่าให้มีของขายมากขึ้นและไอเทมที่เพิ่มเข้ามาที่ผมรู้เลยว่าซื้อแน่นอนก็คือ surfboard อันนี้ครับ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นส้วมนะครับซึ่งผมก็ไม่ซื้อหรอกเพราะว่าเราน่าจะอั้นไปได้อีกหลายวัน <laughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็นเก้าอี้มีถุงกอล์ฟนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเล่นเพลงนะครับเป็น Skulls Radio แล้วก็อันขวามือก็จะเป็นหนังสือซึ่งพวกนี้ผมรู้สึกเฉยๆก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงเธอเลยก็คือนอร์มานะครับ คือปกติผมจะไม่ค่อยได้เจอเธอเท่าไหร่นะครับ เธอก็จะแบบชอบอยู่ในป่าอะไรเงี้ย หรือบางครั้งเธอก็จะเดินเล่นอยู่แถวบ้านแล้วก็ไม่ค่อยมีซีนของตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่ามาบอกกันว่านอร์มายังอยู่ที่เกาะของผมนะ ซึ่งในคราวนี้ผมก็เอาหน่อไม้มาฝากกับเธอด้วย จากนั้นต่อไปจะเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยครับ มาดูสวนดอกไม้ที่อยู่ในสวนน้ำตกของผมกัน มาเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมอลังการมาก <laughs> แล้วก็ดอกไม้ชนิดนี้ก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ ขนาดผมเล่นเองผมยังตื่นเต้นเลยอะแล้วก็การที่ผมเว้นที่ว่างอันนี้ผมบอกไว้แล้วนะคุณผู้ชมครับ ว่าต้องการให้มันขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยตั้งใจปลูกไม่เต็มพื้นที่ ลองคิดดูว่าถ้าเป็นบ้านตัวเองแล้วมีน้ำตก แล้วก็มีสวนดอกไม้อยู่แบบนี้ สวยอะ <laughs> ภูมิใจครับ ภูมิใจมาก แล้วเราก็หวังว่าน่าจะมีแมลงใหม่ๆปรากฏตัวมากขึ้นหลังจากนี้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกต่อไปสำหรับสวนน้ำตกของผมนะ ความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งจุดที่เราสังเกตได้ก็คือดอกทิวลิปสีชมพูคุณผู้ชมครับมันมาแล้ว ก็คงจะเป็น combination ระหว่างสีแดงกับสีขาว ภารกิจผสมสีดอกไม้จึงสำเร็จสักทีครับ งานต่อไปก็คือหาที่วาง surfboard ที่เพิ่งซื้อมาครับ ผมก็ยังคิดไม่ออกก็เลยเอามาไว้หน้าบ้านกันก่อน แบบนี้เลยครับ แล้วก็เราสามารถหันซ้ายหันขวาได้ด้วยนะ หลังจากนั้นผมก็ตกปลาเก็บของนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับ จนได้มาเจอบรูซที่ชายฝั่งตะวันออก ทีนี้คุยกับเขาคราวนี้จะมีคำสั่งให้ของแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เอาของให้ และบรูซก็ตอบแทนเราโดยการให้ worker jacket กลับมา ซึ่งสวมใส่แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกันเลย เปลี่ยนแล้วก็ดูคล้ายๆเสื้อกันหนาวเหมือนกันครับ แต่ก็เอาเป็นว่าผมก็ถือโอกาสเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้ไปเลยก็แล้วกัน และต่อไปเป็นเหตุการณ์เจอขวดลอยน้ำมานะครับ ซึ่งไอเทม ดี ไอ วาย ที่ได้ในคราวนี้ก็คือ Garden Rock หรือก็คือก้อนหินที่ใช้ประดับสวน ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห วัตถุดิบที่ใช้สร้างก็คือก้อนหิน สิบห้า อันนะครับ ไม่น้อยเลยนะ ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนก็คือวัชพืชที่ขึ้นในตอนนี้ก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองแบบนี้ด้วยนั่นเองครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาสายพันธุ์ใหม่ที่ผมจับได้สักที <laughs> คุณผู้ชมมาดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วครับมันเป็นปลาตัวน้อยที่มีสีน้ำเงินนะฮะซึ่งมีชื่อว่ากัปปี้ครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือปลาอะไรนะแต่ขอเรียกว่าปลากัดก็แล้วกัน หลังจากนั้นผมก็แวะมาเจอกับเชอรี่ครับแล้วก็เอาของให้กับเธอด้วยซึ่งไอเทมที่เธอให้ตอบแทนมานั้นมีชื่อว่า Writing Poster ซึ่งดูจากชื่อแล้วก็เป็นโปสเตอร์ติดผนังแน่นอนแต่ว่าติดมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับซึ่งถ้าดูผ่านๆนี่ปฏิทินจะชัดเลยครับ ไหนๆก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับก็ถือโอกาส Craft Garden Rock ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยซึ่งตำแหน่งที่ผมตั้งใจจะเอาหินก้อนนี้ไปประดับก็คือตำแหน่งสวนน้ำตกของผมนั่นเอง ทีนี้หลังจากที่ผมได้ปลาตัวใหม่มาผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเดือนมิถุนายนเราจะมีปลาใหม่ๆที่เราสามารถจับได้เพิ่มหรือเปล่าผมก็ไล่จับตั้งแต่ทะเลแม่น้ำบ่อน้ำนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปลาใหม่ๆกลับมาเลยก็เอาเป็นว่ามาบอกคุณผู้ชมก่อนเผื่อคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมขึ้นเดือนใหม่ผมถึงไม่ไปจับปลาเพิ่มนะครับก็ต้องมาบอกว่าไปจับมาแล้วแหละครับแต่ว่ามันยังได้ปลาแบบเดิมอยู่ก็เลยไม่ได้เอามาเล่า ความเปลี่ยนแปลงต่อไปที่เกิดขึ้นก็คือเซเบิลนั้นเริ่มสนิทกับเรามากขึ้นนะครับสังเกตได้จากการมาคราวนี้เธอได้เรียกชื่อเราแล้วด้วยคือปกติแล้วเซเบิลก็จะเงียบๆตลอดเวลานะครับไม่ค่อยพูดกับใครแต่ถ้าว่าน้ำหยดลงหินทุกวันนะครับคุยซ้ำๆไปเรื่อยๆทุกวันไม่นานเธอก็จะพูดคุยกับเราแบบนี้เอง จากนั้นในวินาทีที่ผมวิ่งกลับบ้านก็เห็นเฮียโค้ชมายกเวทหน้าบ้านเราซะอย่างนั้นก็เลยขออนุญาตเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมครับ ประเด็นน่าสนใจอีกข้อหนึ่งในแง่ของ gameplay ก็คือผมได้เลือกคุยกับเฮียโค้ชในคราวนี้นะครับแต่ประโยคที่เขาพูดกับเราก็คือได้ข่าวว่าเราจับปลาบลูกิลได้เราก็เลยขอซื้อต่อในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ เบลคือที่ผมจะบอกก็คือความสัมพันธ์ของเราระหว่างเฮียโค้ชเนี่ยเรายังไม่สามารถให้ของกับเขาได้แต่ถ้าในช่องเก็บไอเทมของเรามีของที่ตัวละครนั้นๆอยากได้เราก็สามารถขายให้เขาได้เช่นกัน กิจกรรมต่อไปของผมก็คือได้แวะไปหาลีฟนะครับซึ่งตอนนี้เธอมีดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆมาขายให้เราด้วยนะครับซึ่งผมก็ซื้อสะสมไว้เช่นกันความตั้งใจก็เหมือนเดิมครับก็จะเอาไปพัฒนาสวนน้ำตกของผมกันต่อไป คราวนี้มาเช็คเรตติ้งจากอิซาเบลกันบ้างนะครับว่าเกาะของเราตอนนี้ได้กี่ดาวกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาถึงสี่ดาวแล้วเลยครับอีกแค่ดวงเดียวผมก็จะกลายเป็นเกาะห้าดาวสักที จากนั้นผมก็ได้เอาดอกไฮเดรนเยียที่ซื้อจากลีฟมาปลูกบริเวณด้านบนเนินตรงนี้ครับ สวนของเราก็จะได้มีความหลากหลายมากขึ้น ถ้าว่าคราวหน้าถ้าปลูกแน่นขนาดนี้ผมคิดว่าอาจจะปีนขึ้นมาไม่ได้แล้วแหละ ฝั่งซ้ายมือเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ย้ายมาปลูกฝั่งขวามือกันบ้างนะครับ ยังเหลือต้นไม้อีกเยอะอยู่ ก็เอาเป็นว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็ปลูกให้หมดตลอดทั้งแนวนี้ไปเลยครับ สเต็ปต่อไปก็เป็นดอกไม้กันบ้างนะครับ ซึ่งดอกที่ผมซื้อมานั้นมีชื่อว่ามัม ก็จะมีทั้งสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีขาว ซึ่งผมก็เอามาปลูกไว้บริเวณหน้าทางเข้าแล้วกันครับ เอาละครับ แล้วต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของ อี พี แล้วนะครับ นั่นก็คือการเดินทางไปยังเกาะร้าง แต่ถ้าว่าความพิเศษของเกาะร้างที่ผมกำลังจะไปตอนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมารอดูกันครับ ต้องบอกว่าเมื่อมาถึงเกาะแห่งนี้ดูเผินๆก็เหมือนเกาะร้างทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีต้นไม้สายพันธุ์ใหม่ดอกไม้ก็ซ้ำๆกัน ชายหาดหรือว่าอะไรก็เหมือนๆกันไปหมดนะครับ ผมก็เออมาเสียเที่ยวอีกแล้วคุณผู้ชมครับ ยังไงก็ตามความหวังของเราก็ยังมีอยู่นั่นก็คือการตกปลาครับ แน่นอนว่าเราอาจจะได้ปลาสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยตกได้ที่เกาะของตัวเองมาก่อนก็เป็นได้ ดังนั้นนี่คือภารกิจตกปลาที่เกาะร้างแล้วมาดูกันครับว่าผมจะได้ปลาอะไรบ้าง เอาละครับ เรามานับหนึ่งกันแล้วนะครับ นี่คือปลาตัวแรกที่เราจะตกได้กัน แล้วมันก็คือปลาล้อรถนั่นเอง ก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็เคยตกได้ล้อรถมาแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก อ่ะ มาดูปลาตัวที่สองกันดีกว่าครับ และปลาที่สองที่เราได้ก็คือปลากระป๋องครับ โอ้โห ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปลานะครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร เพราะว่าทั้งสองไอเทมผมก็เคยตกมาได้แล้วนี่ อ่ะ คราวนี้มาตกปลาตัวที่สามกันต่อดีกว่า เอาละครับ ปลาตัวที่สามกินเหยื่อขึ้นมาดู อืม ก้อนหิน <laughs> มันเริ่มแปลกๆแล้วคุณผู้ชมครับ สามตัวแรกเนี่ยไม่ใช่ปลาสักตัวครับ อ่ะ มาดูตัวที่สี่กันต่อ นั่นไงคุณผู้ชมครับ นี่ไง เกมมันบูลลี่เราคุณผู้ชม โอ้โห อะไรเนี่ย ตกมาสี่ตัวได้แต่ขยะทั้งนั้น มาต่อกับตัวที่ห้าครับ ว่าจะได้เป็นปลาหรือเปล่า โอ้โห มึงว่ายกันเก่งเหลือเกินนะครับ นี่ไงปลากระป๋อง โอ้โห พวกเองนี่พออยู่ในน้ำเป็นปลาขึ้นมาแล้วเป็นขยะหรือไงครับเนี่ย โอ้ย จะบ้าตาย เอาละเพื่อความชัวร์คุณผู้ชมครับ เรามาตกที่ชายทะเลกันดูบ้าง มา รับรองว่านี่ไง <laughs> หิน <laughs> เกมมันแกล้งเราอะคุณผู้ชมเนี่ย นี่คือการบูลลี่ของเกมเกมนี้นะคุณผู้ชมครับ และเพื่อให้ความชัวร์ที่สุดนะครับ มาตกที่บริเวณท่าเรือกันบ้าง ปลาตัวใหญ่เลยคราวนี้มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไร แล้วมันก็คือปลารองเท้าคุณผู้ชม โอ้ยเสียเวลาจริงๆเลยอะ อุตส่าห์เสียนุกไม้ไปตั้ง สองพัน เพื่อมาตกขยะเนี่ยนะ โอ้โหเกมแม่ง เอาเลยครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมคงไม่พยายามอีกต่อไปแล้ว สรุปว่าปลาที่เราตกได้จากเกาะนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกในบ่อน้ำตกในทะเลนะครับ หรือว่าในแม่น้ำก็จะเป็นขยะทั้งหมดนั่นเอง แต่ว่าข้อดีมันก็มีนะครับ เพราะว่ามันจะมีไอเทมบางอย่างที่เราใช้คราฟจากขยะเหล่านี้ด้วยเช่นกัน เอาละครับเหตุการณ์ทั้งหมดใน Animal Crossing episode ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะหายคิดถึง Animal Crossing ในฉบับ The Moof นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆอีก ก็จะเอามาเล่าใน อี พี ถัดๆไปแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ